ก่อกำเนิดเกิดจากสันดาน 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 ความโลภจิตก่อให้เกิดแสนสิ้นคิดในชีวิตอยู่ในอันตราย ความชั่วในใจและภาษาเกิดความวุ่นวายวอดวายวุ่นวายวอดวายในชีวิตอยู่ในอันตรายวุ่นวายวอดวายในสิ่งที่ไม่ใช่ วุ่นวายวอดวายวุ่นวายวอดวาย สันดานฟังจะเรียกว่าสันดานก็จะเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวายสันดานก็จะเรียกว่าสันดาน เรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย ความ วุ่นวายความเชื่อกับผลิตและภายในชีวิตจะบรรลัยทั้งมวลความเชื่อในใจและความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวายภายในชีวิตจะบรรลัยวุ่นวายวอดวาย ความเชื่อในใจและความสงบสุขและจะพบกับความวุ่นวายวอดวาย สันดานฟันนี้จะเรียกว่าสันดานก็จะเรียกว่า สันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวายสันดานฟันนี้เรียกว่าสันดานก็จะเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย สังคมดีมีแต่คนดีทุกคนไม่เห็นแก่ตัว สังคมชั่วมีแต่คนชั่วนำพาความชิบหาย สันดานดีอยู่ในสังคมไปได้ผ่านก็มองมัว สันดานชั่วไม่เกรงกลัวหน้าไหนยังสบาย ไป ก่อกำเนิดเกิดจากสันดาน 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 สันดานฟันที่เรียกว่า สันดานก็จะเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวายสันดานฟันที่เรียกว่า สันดานก็จะเรียกว่าสันดานเรียกว่าสันดานวุ่นวายวอดวาย